สวัสดีค่ะ พบกับเซลปุ๋ยอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเซลปุ๋ยจะมารีวิวนะคะ เป็นรถยนต์ของ Toyota นะคะ เจ้า Yaris Ativ นะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นที่กำลังยอดฮิตแล้วก็เป็นการจองที่นานมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ รุ่นนี้นะคะที่จะรีวิวจะเป็นรุ่น ในเกรด Smart นะคะ เป็นเครื่องยนต์1,200นะคะ เป็นรถในกลุ่มของ Eco Car ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ 23 กิโลลิตรนะคะค่ะ เรามาดูภายนอกกันก่อนนะคะ รอบคันก่อนว่าจะสวยงามขนาดไหนนะคะ ค่ะ ตามมาเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เราได้ดูรอบๆคันกันแล้วนะคะ สวยงามกันเลยใช่ไหมคะ อดห้ามใจไม่ไหวเลยเนาะ ค่ะ ทีนี้ในส่วนเรื่องระบบความปลอดภัยนะคะ ของเราระบบก็เหนือชั้นมากๆเลยค่ะ เทียบเท่าราคารถระดับหลักล้านเลยนะคะ ค่ะ ของเรานะคะจะมีระบบช่วงล่างที่เป็น มี ABS นะคะ แล้วก็ VSC ควบคุมการทรงตัวนะคะ ดิสหน้าหลังดำนะคะ แล้วในส่วนขนาดของล้อนะคะ เป็นล้ออลลอยนะคะ รมดำด้วยนะคะ ขนาด 16 นิ้วนะคะค่ะ แล้วทีนี้เรามาดูภายในกันนะคะว่าระบบจะสวยงามขนาดไหน แล้วก็มาเพียบพร้อมกัน กด ค่ะทีนี้ในระบบส่วนของกุญแจนะคะ ตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบ Smart Key นะคะ เป็น Push Start Entry นะคะเป็นกุญแจอัจฉริยะ2ชั้นเลยนะคะ ใช้ง่ายนะคะ สะดวกนะคะ แค่กุญแจอยู่ใกล้ๆตัวเราหรือว่าในกระเป๋านะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่ถือของเยอะๆนะคะค่ะ แค่ใช้ปลายนิ้วนะคะ แตะตรงนี้ ไหมคะ ถือว่าสะดวกมากๆเลยค่ะหรูหราด้วยนะคะค่ะ เปิดโอเค ระบบกระจกนะคะของเราจะเป็นกระจกไฟฟ้าทั้ง 4 บานเลยนะคะค่ะ ฝั่งคนขับนะคะ ตัวนี้จะเป็นออโต้นะคะ แล้วก็ จะมีระบบ Jam Protection นะคะ ป้องกันการหนีบนะคะค่ะ การปรับกระจกไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ก็สามารถ เลื่อนไปทางขวาแล้วก็ปรับขึ้นลงได้นะคะ ตามสรีระของลูกค้าแต่ละท่านนะคะค่ะ โอเคดูระบบภายในนะคะของพวงมาลัยนะคะ แบบ 3 ก้าน multifunction นะคะค่ะพร้อมเบาะหนังนะคะ สวยหรูมากๆเลยนะคะ ในราคาที่ 184,000 ก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะเซลล์ปุ๋ยจะรีวิวนะคะ เกี่ยวกับระบบภายในนะคะ ระบบการใช้งานของ รุ่น Yaris Ativ นะคะ ตัว Smart นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะรีบมารีวิวให้นะคะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเซลล์ปุ๋ยด้วยนะคะค่ะ หรือว่าติดตามเพจของเซลล์ปุ๋ยนะคะค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ สวัสดีค่ะ